วันนี้เวลา 8:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พระครูนิปุณพัฒนกิจเจ้าอาวาสวัดพระธาตุขิงแกงรองเจ้าคณะอำเภอจุนจังหวัดพะเยาเฝ้าถวายข้าวก่ำพันพระธาตุขิงแกงข้าวไรซ์เบอร์รี่และคณะศิษยานุศิษย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานแก่โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าทอมือฝ้ายหลวงเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายวิชัยเหล่าเจริญพรกุลผู้จัดการทั่วไปและนายอิสระวงอินผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทอีสต์เวสต์ซีดจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืชซองฉลาดจันกผักในโครงการความร่วมมือในการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนาและบริษัทอีสต์เวสต์ซีดจำกัดเมื่อปี 2565 สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายคาซุโอะ ยามาโมโตะ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียและนางชลิตาเลิศวินยูผู้อำนวยการฝ่ายความร่วมมือรัฐบาลไทยสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลเรื่องทิศทางและวิสัยทัศน์ของสถาบัน จากนั้นเวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พระครูโกศลสุภการเจ้าอาวาสวัดเขาน้อยตำบลบ้านหาดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและพระครูประสิทธิ์พัชรสารเจ้าคณะตำบลท่าแลงเจ้าอาวาสวัดเกษมสุธารามตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 ในโอกาสนี้นายวัชรศิลป์แก้วเสียงและคณะร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายสุทธิพงษ์ เสมสูงเนิน นายกสมาคมพุทธบริษัทใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร นำคณะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และสิ่งของต่างๆ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2566 โอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางสาวสราญพัฒน์ อนุมัติราชกิจ กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2566 นายลลิต ถนอมสิงห์ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา นำนางสาววิมลมาน สวัสดี นายกสโมสรไลออนดุสิตากรุงเทพและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการจัดกิจกรรมชมวังฟังบรรยาย สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายสุวัฒน์ ไวยจันยา ศิลปินดีเด่นจังหวัดนนทบุรี สาขาวรรณศิลป์ และพ่อตัวอย่างแห่งชาติพุทธศักราช 2552 และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือส่งเสริมการอ่านบทร้อยกรอง เรื่องธรรมะคือคุณากร เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์วีรพล ทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นำคณะผู้บริหารคณาจารย์และนักวิจัยปรับปรุงพันธุ์ข้าว มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวสาร และเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวหอม กข แม่โจ้ 2 และข้าวสารพันธุ์ข้าวเจ้ากำหอมแม่โจ้ 1A เพื่อพระราชทานแก่โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร